รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการมืออาชีพนะครับพบกันเป็นประจำเช่นเคยทุกๆวันอังคารบ่ายสองโมงครึ่งทางทรบห้าอยู่กับผมเข้มมณฑลดำเนินรายการครับวันนี้ผมเดินทางมาที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเพื่อมาตามหาของกินสุดแสนอร่อยวันนี้อยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่งรุ่งเรืองลำปางเอ๊ะลำปางแล้วมาอยู่เชียงใหม่เพราะอะไรก็เลยงงอยู่นะฮะแต่ว่าวันนี้เขาบอกเลยว่าที่นี่อร่อยขึ้นชื่อมากจะอร่อยขนาดไหนต้องไปลองชิมด้านในดูว่าจะเด็ดขนาดไหนร้านก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่งรุ่งเรืองลำปางเชียงใหม่งงตามมาครับ นี่ไงคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาบุกที่บริเวณที่เขากำลังทำก๋วยเตี๋ยวกันอยู่สวัสดีครับสวัสดีครับเจ้าของร้านอยู่ไหนครับเนี่ย
นี่ค่ะ
ครับ อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณ
ติ๊กค่ะ
คุณติ๊กที่ล่ำลือว่าก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยมากเพราะอะไรเอ่ยมาคุยกันหน่อยสิมาคุยกันตรงหน้าหม้อนี่แหละฮะ ที่นี่ทำไมถึงถึงขึ้นชื่อแล้วก็คนนิยมมาทานกันเยอะมากเลยคุณติ๊ก
เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวของเราอร่อย
อร่อยอะไรอร่อยบ้าง
ของเราจะมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อกับก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูจะแยกหม้อกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะของเราจะเป็นสูตรน้ำข้น
ขายดี เป็นสูตรน้ำข้นแล้วขายดีพอๆกันไหมฮะสองอย่างนี้
ใช่ค่ะส่วนมากลูกค้าจะกินเนื้อ
แล้วได้ข่าวว่าลูกชิ้นที่นี่เด็ดมากเพราะอะไรเอ่ยเออ
เพราะว่าของเราเป็นสูตรทำเองค่ะ
ทำเองเลยใช่ไหมไม่
พี่ชายทำเองค่ะ
ไม่ได้ไปรับที่ไหน
ไม่ได้รับที่ไหน
เราชิมได้ไหมฮะชิมได้ไหม
ชิมชิมได้เลยค่ะ
เดี๋ยวผมขอแค่ชิมหมูแล้วกันอันเนี้ยอุ้ยเป็นครั้งแรกที่เรา มาชิมมาชิมกับหม้อเลยครับคุณผู้ชมตักมาจากหม้อสดๆอันนี้คือลูกชิ้นที่ ที่ทำเอง
ใช่ค่ะลูกชิ้นหมู
เป็นลูกชิ้นหมูร้อยเปอร์เซ็นต์
หมูร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
นะครับนี่คือลูกชิ้นหมูร้อยเปอร์เซ็นต์ลองชิมดูว่าอร่อยขนาดไหนอ้าว
แล้วตั้งนมนะ แม่ไม่นมก็เราเป็นนาย
อืม เด้งๆเดี๋ยวผมจะไปทานทั้งถ้วยเลยว่า จะอร่อยขนาดไหนเมื่อกี้สักครู่นี้ชิมแค่ลูกชิ้นนะเดี๋ยวไปทานที่โต๊ะดีกว่าครับ นะคุณติ๊กพาไปผมไปหน่อยได้ไหมฮะได้เลยครับคุณติ๊กถ้าใครที่อยากจะมาชิมก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่งรุ่งเรืองมาได้ยังไงครับคุณติ๊ก
จากสนามบินนะคะจากสนามบินนะเจ้า
ครับ
ทางร้านเราจะอยู่ทางฝั่งขวามือถนนมหิดลนะคะ
ครับ
อยู่ตรงข้ามกับปั๊มคาเทคเจ้า ถ้าใครอันหาตามมาบัตรทูก็
ครับ
โทรมาที่เบอร์ร้านก็ได้เจ้า ศูนย์ แปด สี่ แปด ศูนย์ หก เก้า สอง เก้า แปด เจ้า
ครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากรับประทานก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยแบบนี้นะครับโดยที่เราไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้วนะพิเศษคือลูกชิ้นทำเอง
ทำเอง
สดสะอาดมีทั้งหมูมีทั้งเนื้อให้เลือกรับประทานแล้วก็จะมีเป็นเมนูพิเศษแบบนี้ด้วยเป็นเป็นลูกจิ้มรวม
เป็นลวกจิ้มค่ะ
นะครับโอ้ยผมพูดแล้วน้ำลายไหลสูตรเขาพิเศษมากทั้งน้ำจิ้มทุกอย่าง perfect มากใครอยากรับประทานต้องมาที่นี่เลยก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่งรุ่งเรืองลำปางแต่ว่าอยู่ที่
รุ่งเรือง เชียงใหม่
เชียงใหม่นะครับวันนี้ขอบคุณคุณติ๊กด้วยนะฮะขอบคุณครับ
ค่ะ
เอาละไม่รอช้าทานกันต่อดีกว่าครับอันนี้อร่อยมาก
สวนปาล์มฟาร์มนก จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง
น้ำมันธรรมชาติสกัดเย็นสี่สหาย สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง
เป็นสิวหัวหนองเรื้อรัง คิดถึงสบู่สมุนไพรงามพลัน โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ ศูนย์
โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
ขอขอบคุณ คอนโดหรู ติดริมแม่น้ำปิงจังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ ศูนย์
คุณผู้ชมครับตอนนี้ประเทศไทยของเราก็เข้าสู่ประชาคมอาเซียนเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องภาษาสำคัญอย่างมากเราควรจะฝึกภาษากลางอย่างเช่นภาษาอังกฤษไว้เพื่อสื่อสารกับเพื่อนบ้านด้วยวันนี้นะครับน้องมุกวัดสมานรัตนารามที่แปดริ้วเนี่ยมีภาษาอังกฤษมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยแต่ว่าวันนี้จะเป็นคำไหนภาษาว่าอะไรเอ๊ะภาษาว่าอะไรก็ภาษาอังกฤษถูกแล้วจะเป็นคำว่าอะไรต้องติดตามได้กับน้องมุกวัดสมานรัตนารามครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องโม
สวัสดีค่ะพี่ปู ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ใต้ฐานพระพรหมค่ะ ที่วัดสมานรัตนารามอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ค่ะ จังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเอง
ใช่แล้วต่อจากสัปดาห์ที่แล้วเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะพี่ปูคะแล้ววันนี้นะคะ เราก็ยังแบบอยู่กันที่เดิมใช่ไหมค่ะเราก็มีคำศัพท์เดิม
ใช่
ไม่ใช่คำศัพท์เดิมดิในหมวดเดิม
คำศัพท์ใหม่
ใช่ค่ะ แต่ว่าอยู่ในหมวดเดิม
มาเพิ่มเติมให้อีก
อ่าใช่แล้วค่ะ
ถึงสองคำ
ใช่ค่ะเกี่ยวกับการซื้อขายเหมือนเดิมเพราะว่าเดี๋ยวนี้ค่ะการตลาดแบบว่าในเรื่องของการซื้อสินค้าออนไลน์เนี่ยเริ่มมีอิทธิพลมากขึ้นเพราะว่าแบบยังไงอะเพราะว่าช็อปได้ตลอด
ใช่ใช่
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไงไม่ต้องออกจากบ้านก็แบบสั่งซื้อในอินเทอร์เน็ตได้เลย
ต้องค่ะ อ่าใช่ใช่ใช่เราไม่ต้องเดินทางไปเลยนะ
ใช่ค่ะ อืมใช่ไม่เปลืองน้ำมันด้วย
แค่ กดโทรศัพท์แป๊บเดียวเองค่ะเราได้สินค้ามาอยู่ในมือเราแล้ว
ค่ะ ใช่แล้วเพราะว่าการขนส่งก็ช่วงนี้นะคะ การคมนาคมเนี่ยก็สะดวกสบายมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการซื้อสินค้าแต่ละครั้งเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะคะ
ใช่
แล้วก็แบบว่าดูแบบละเอียดถี่ถ้วนเนาะแล้วก็แบบใช้ความคิดพิจารณาเขาเรียกว่าพิจารณาไตร่ตรองใช่แล้วค่ะ
พิจารณาเยอะๆหน่อย
แบบว่าเดี๋ยวอาจจะแบบเฮ้ยเราโอนตังไปแล้วเขาไม่ส่งของมาหรือว่าบางคนเนี่ย
เดี๋ยวเราจะโดนหลอกอีกอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะแอบอ้างเป็นแม่ค้าออนไลน์เพราะว่าแบบทุกคนก็สามารถมีแบบมีไลน์หรือมี Facebook ได้เหมือนกันทุกคนเนาะค่ะก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะคราวนี้ค่ะก็มีคำศัพท์มาฝากกันสองคำค่ะ
ใช่แล้วค่ะ สองคำเลย
ใช่เกี่ยวกับการซื้อขายก็คือคำแรกนะคะ คือคำว่าพ่อค้าค่ะ ก็คือ
อ่า
merchant ค่ะ สะกดแบบนี้นะคะ M E R C H A N T merchant แปลว่าพ่อค้าค่ะ ค่ะ ส่วนคำที่สองนะคะ ก็คือคำว่ามีพ่อค้าแล้วก็ต้องมี
ต้องมีแม่ค่ะ
ไม่ใช่
อ้าวเหรอ
ลูกค้า
อ๋อ นี่คิดว่าคิดว่ามีพ่อแล้วต้องมีแม่อ้าวอันนี้เป็นลูกเลยนะคะอ่ะค่ะ
แบบพ่อไม่แม่ไม่ใช่ อันนี้แปลว่าลูกค้ามาฝากแล้วกันใช่ค่ะ ก็คือคำว่า customer แปลว่าลูกค้าค่ะสะกดแบบนี้นะคะ
ใช่
C U S T O M E R customer แปลว่าลูกค้าค่ะ
ค่ะค่ะ
มามาทวนกันอีกรอบนะคะ ก็คือคำแรก่ค่ะ
ใช
คือคำว่าพ่อค้าค่ะ
พ่อค้าค่ะ
merchant M E R C H A N T merchant แปลว่าพ่อค้าค่ะ ส่วนคำที่สองนะคะ ก็คือคำว่าลูกค้าค่ะ C U S T O M E R customer แปลว่าลูกค้าค่ะ
อ่า
ใช่แล้ว
ได้ไปแล้วค่ะสองคำ
ใช่แล้วฝึกวันละนิดวันละหน่อยเนาะ
แล้วก็สะสมไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเราก็เก่งเก่งภาษาอังกฤษเอง
ใช่ค่ะก็บอกว่าอ่าใช่ค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยเริ่มเข้าสู่ ไม่ใช่เริ่มสิเราเข้าสู่แล้วใช่ค่ะประชาคม่อาเซียนเนาะ
เราเข้าสู่แล้ว ใช ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ เราทั้งสองคนเนี่ยจะพาท่านผู้ชมไปทานอาหาร หรือว่ากินอาหารอร่อยๆกันที่ไหน หรือว่าจะเป็นเมนูอะไรนั้น ต้องไปติดตามชมกันค่ะเราไปชม่กันช่วงหน้าเล
ใช ไปเลย
ย เย้บ๊ายบาย
ร้านดอกไม้สวัสดิการ รายได้สมทบทุนสร้างโรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม
ร้านเพชรนิธิมณี ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า ราคายุติธรรม โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด ห้า หก หก สาม
ขอเชิญร่วมปฏิบัติธรรมประจำเดือนในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่สองของทุกเดือนณวัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
ขอขอบคุณคอนโดหรูติดริมแม่น้ำปิงจังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ ศูนย์
พอพูดถึงเรื่องอาหารการกินแล้วก็เริ่มน้ำลายไหลนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ที่วัดสมานรัตนารามเรามีร้านอาหารเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะร้านของวัดอย่างเช่นร้านแพแม่น้ำร้านระเบียงน้ำอร่อยทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะอย่าลืมแล้วกันผมจะพาคุณผู้ชมไปชิมอาหารที่วัดสมานรัตนารามไปดูซิว่าวันนี้มีเมนูอะไรเด็ดๆมาฝากคุณผู้ชมบ้างติดตามได้ในช่วงนี้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกับพวกเราทั้งสองคนอีกแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ที่เดิมเลยที่
ใช่ ร้านอาหารแพแม่น้ำค่ะ
ร้านอาหารแพแม่น้ำค่ะ
เย้ได้มากินอีกแล้ว
อ่าใช่
มาแทนพี่เข้มนะคะ
น้องมุกนี่อิ่มตลอดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่เข้มเป็นบุญคุณกับหนูมากๆเลยค่ะ
ไม่ต้องมาแล้วก็ได้เนาะ
ค่ะ ไม่ต้องมาค่ะหนูชอบหนูชอบ
เราเราอยู่กันได้เนาะ
ใช่ค่ะหนูยินดีเป็นเกียรติมากที่แบบจะทำหน้าที่นี้แทนพี่นะคะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็พาน้องมุกมาทานอาหารอีกเหมือนเดิมค่ะ ที่ร้านอาหารแพแม่น้ำนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้น้องมุกอยากทานเมนูอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
วันนี้เหรอคะเมนูแบบเห็นแบบอยู่ริมแม่น้ำแบบนี้ก็ต้องนึกถึงสัตว์น้ำใช่ไหมคะ
อือฮึ ใช่
แต่ก็อยู่บนบกด้วยก็ต้องนึกถึงสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกอะไรอย่างนี้กบก็ได้ค่ะอยากทานกบมากเลย
อ๋อ อ๋อกบอ๋อกบนี่ก็ไปทำได้หลากหลายเมนูนะคะอ่าน้องมุกเคยทานกบอะไรบ้างทอดกระเทียมพริกไทยอร่อยนะ
ใช่ โอ้ ค่ะ ไม่เคย หนูเคยหนูไม่เคยทานกบค่ะแต่หนูเคยใช้กบเหลาดินสออะ
เอ้าไม่ใช่แล้วนะ
<laughs> เอาคนละกบเหรอคะ
ใช่ค่ะคนละกบและกบก็หลากหลายเมนูนะคะ วันนี้จะพาน้องมุกไปทานกบ
ค่ะ ผัดเผ็ดเหรอ
ผัดเผ็ดอ้าว
มีพริกด้วยอ่ะ
นี่ไงผัดเผ็ดใช่ไหม
ค่ะ
อยากกินกบผัดเผ็ดนะ
ใช่เพราะหนูอยากชอบอะไรที่มันเผ็ดเผ็ด
อ่า อ๋อเผ็ดร้อน
จะได้เหมาะเหมาะกับคนร้อนแรงแบบเราสองคนอะไรแบบนี้
อ่าแล้ววันนี้ล้างมือมาหรือยัง
<laughs> เรียบร้อยค่ะพี่ปูไม่พลาดแน่ๆค่ะพี่ปูสอนหนูแล้วนี่หนูจำได้แม่นๆเลย
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
น่างั้นเรามาลงมือทานได้เลยนะคะแต่ก่อนที่จะทาน
ได้เลย ค่ะ เราต้องไปดูวิธีการทำก่อน
วิธีการทำ ใช่แล้วไปในครัวเลยค่ะ
ค่ะ เย้
จะขอกล่าวเล่าขานตำนานวัด ชี้ชัดโจงแจ้งแถลงไข ตำนานวัดสมานอยู่ไม่ไกล กรุงเทพไปฉะเชิงเทราเข้าริมคลองวัดสมานรัตนารามตามความเดิมที่เริ่มก่อสร้างปีสอง
หลังจากที่ไปชมมาเรียบร้อยแล้วว่าวิธีการทำเป็นยังไงอ่าน้องมุกลองทานได้เลยค่ะ
ค่ะ นี่ ทานได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะจะได้รู้ว่ารสชาติของเราเนี่ยลูกทุ่งแท้ๆเลย
อืม นี่กินถึงเครื่องแกงชัดมากๆเลยนะคะเนี่ยโอ้ย
ใช่ สมุนไพรเยอะค่ะทานเข้าไปแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะ
อ๋อดีจังเลยค่ะงั้นทานแล้วนะคะเป็นกบชิ้นแรกเลยนะที่เคยทาน
อืมอร่อยแน่นอนรับรอง
อือหือ
ค่ะและท่านใดนะคะที่สนใจนะคะจะแวะมาทานอาหารได้นะคะที่ร้านอาหารแพแม่น้ำค่ะหรือไม่มีอีกร้านหนึ่งนะคะร้านอาหารระเบียงน้ำค่ะบรรยากาศร่มรื่นสดชื่นมากเลยร้านอาหารแพแม่น้ำก็อยู่ติดกับแม่น้ำบางปะกงนะคะบรรยากาศดีมากค่ะนั่งชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยเลยนะคะหลังจากที่น้องมุกได้ทานไปแล้วนี่รสชาติรสชาติเนื้อกบเป็นยังไงบ้างคะ
อือหือ ค่ะ เนื้อกบเหรอคะรสชาติจะคล้ายๆไก่ใช่ค่ะแต่ว่ารสชาติของเออเขาเรียกว่าตัวเครื่องแกงเนี่ยอร่อยมากเลยแล้วแบบกลมกล่อมมากๆเลยค่ะแบบแบบได้
อ่า อืมอ่าบ้านทุ่งแท้ๆเลยเนอะ
ใช่บ้านทุ่งแบบรู้สึกแบบกลิ่นอายแบบรู้สึกเหมือนนั่งทานกบอยู่เอ้ยไม่น่าใช่ดินั่งกินกบอยู่ริมทุ่งนาอะไรประมาณนี้
อ๋อ แล้วน้องมุกทราบไหมคะว่าทานอาหารที่นี่แล้วจะได้อิ่มท้องอิ่มบุญด้วย
ค่ะ โอ้ยอิ่มท้องอะมุกทราบค่ะเพราะตอนนี้มุกอิ่มแล้วแต่ว่าอิ่มบุญเนี่ยยังไม่ทราบ
อ่ะค่ะ เพราะว่า
ทำไมอะคะ
รายได้ส่วนหนึ่งค่ะเราจะนำไปร่วมสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลวัดส้มานรัตนารามค่ะ
โอ โอ้โหนอกจากอิ่มท้องแล้วเนี่ยเรายังได้บุญด้วยอีกนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ยอดไปเลยค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะท่านใดสนใจก็แวะเวียนมาหากันได้ค่ะที่ร้านอาหารแพแม่น้ำค่ะ
แต่แม่น้ำค่ะ
บ๊ายบาย ทานกันต่อเถอะน้องมุก
ทานต่อทานต่ออันไหนที่มันจะแบบ
นี่มะเขือมะเขือมะเขือ
ตรงไหนส่วนไหนที่อร่อยที่สุดคะ
นี่ค่ะมะเขือเลย
มะเขืออร่อยสุดเลย
ใช่
เอากินผักอะไรแบบนี้
อิ่มอร่อยและได้บุญต้องที่ร้านอาหารแพแม่น้ำวัดสมานรัตนาราม
สปีดมาสเตอร์รับจำนำและซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิดสนใจติดต่อโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า สาม เก้า สาม เก้า
เป็นสิวหัวหนองเรื้อรังคิดถึงสบู่สมุนไพรงามพลันโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ ศูนย์
โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
ขอขอบคุณคอนโดหรูติดริมแม่น้ำปิงจังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ ศูนย์
คุณผู้ชมครับได้เวลาที่เราจะมาหาสิ่งดีๆมาใส่สมองกันบ้างนะครับในช่วงพุทธศาสนสุภาษิตกับท่านพระประชาธรรมนาถเจ้าอาวาสวัดสมานรัตนารามอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราติดตามนะครับว่าวันนี้ท่านมีข้อคิดอะไรดีมาฝากพวกเราบ้างเพื่อนำไปปรับใช้กับการดำเนินชีวิตในประจำวันนี้ติดตามได้ในช่วงนี้เลยครับ
ในท้ายที่สุดแห่งรายการนั้นก็ขอฝากไว้ในพุทธศาสนสุภาษิตว่าสุขาสังคสะสามัคคีความพร้อมเพรียงของหมู่คณะยังประโยชน์หรือความสุขมาให้ในความข้อนี้ก็หมายความว่าถ้าหากว่าชุมชนหรือชาวบ้านหรือครอบครัวมีความสามัคคีนั้นก็จะมีแต่ความสุขและก็ยังความเกี่ยวพันแก่ชุมชนและก็ประเทศชาติด้วยเพราะถ้าหากว่าชุมชนมีความขัดแย้งไม่มีความสามัคคีก็ไม่สามารถที่จะขยายต่อไปให้ประเทศชาตินั้นมีความสามัคคีหรือประโยชน์โดยส่วนรวมนั้นมีความสุขได้เพราะประเทศชาติที่จะเกิดขึ้นได้นั้นย่อมต้องอาศัยจากพื้นฐานความเป็นครอบครัวเป็นชุมชนและก็เป็นสังคมจนถึงประเทศชาติได้ถ้าเราเองนั้นอยากให้ประเทศชาติมีความเจริญมีความสุขนั้นเราก็ต้องพยายามดูคนใกล้ชิดให้มีความรักมีความสามัคคีเสียก่อนแล้วก็ช่วยชุมชนของเราให้เกิดความปองดองกันอย่าให้เกิดความแตกแยกกันความคิดเห็นนั้นทุกคนนั้นคิดเห็นต่างกันได้แต่การคิดเห็นต่างกันนั้นควรเอามาปรึกษาและมาแก้ไขกันแต่ไม่ใช่ว่าเห็นแล้วต้องมาตีกันมาแยกกันอันนี้ก็ไม่ควรฉะนั้นยังไงก็ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศชาติเป็นสังคมเป็นคนไทยด้วยกันก็ต้องมีความสามัคคีก็จะทำให้ประเทศชาติของเรานั้นมีความเจริญไม่แพ้ชาติใดๆตรงนี้ก็ต้องอาศัยความสามัคคีความร่วมมือร่วมใจกันในการพัฒนาชุมชนของเราหรือครอบครัวของเรานั้นให้มีแต่ความสุข ให้มีความสามัคคีก็จะยังความเจริญรุ่งเรืองได้ก็ขอฝากไว้ในท้ายรายการก็ขอเจริญพร
ขอขอบคุณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
ขอเชิญร่วมปฏิบัติธรรมประจำเดือนในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่สองของทุกเดือนณวัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ขอขอบคุณคอนโดหรูติดริมแม่น้ำปิงจังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ ศูนย์
โอ้โห ได้ชิมความอร่อยอร่อยของร้านก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่งรุ่งเรืองลำปางจังหวัดเชียงใหม่สองจังหวัดเลยละกัน <laughs> เพราะว่าชื่อชื่อเขาคือลำปางแต่ว่าสาขาอยู่ที่เชียงใหม่นะฮะที่นี่อย่างที่บอกไปนะครับว่าลูกชิ้นเขาเด็ดมากเขาทำเอง เพราะฉะนั้นใครที่อยากรับประทานนะครับเชิญเลยนะครับที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่งรุ่งเรืองลำปางจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนตอนนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับคงต้องกลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้นะครับพร้อมทั้งชมพร้อมกัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกทางช่อง ที จี เอ็น ไทยทีวี Global Network รวมไปถึงใครที่พลาดการรับชมทางททบห้านะฮะสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube ด้วยพิมพ์ชื่อรายการมืออาชีพได้เลยครับเอาละครับวันนี้ผมเข้มมณฑลพร้อมทีมงานลาไปแล้วครับขอทุกคนโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ